สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ สุขุสุคนนะครับสิพาพี่พาน้องมาสัมผัสวิถีชาวนาอีหลีนะครับ <laughs> มื้อนี้เฮาสิมาเกี่ยวข้าวครับพี่น้องเฮาสิมาลงมือ อ่าเกี่ยวข้าวแล้วไปซื้อรถเกี่ยวมาสามคันนะครับใหม่ๆเลย <laughs> นะครับอุปกรณ์เกี่ยวข้าวเฮา มื้อนี้ก็ถือว่าฤกษ์งามยามดีแล้วบุญกฐินก็เรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็สิลงมือเกี่ยวข้าว อ่าเพิ่งไปซื้อเกี่ยวมาใหม่นะครับไปออกเกี่ยวมาใหม่ สามสี่ คันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ พันท้ายอุปกรณ์เรียบร้อยด้วยด้วยยางในรถเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่าคันเฮาบ่พันท้ายนะครับมันสิมื่นนะครับนี่ปกติมันมันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเฮาจับแล้วมันสิมื่น พอเฮาพันท้ายแล้วมันสิเฮ็ดให้มันนุ่มมือแล้วก็ติดมือเนิบๆดีนะครับเวลาเฮาเกี่ยวมันก็บ่ค่อยเมื่อย นะครับให้มันจับดี เอายางในรถมาตัดเป็นเส้น สี่เนาะนะครับเพื่อที่สิ มาพันท้ายเกี่ยวนะครับนี่ครับเดี๋ยวเฮาก็มีอุปกรณ์จักหน่อยนึงนะครับส่วนพี่ส่วนน้องเฮาลงมาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อครับเด้อมาที่พี่ละปัญญาพาลอฟาร์มพี่ละครับ <laughs> ออร์แกนิกพร้อมเด้อพี่น้องเพราะว่าใส่ตั้งแต่ปุ๋ยอินทรีย์ห้องพื้นเที่ยเดียวนะครับแล้วก็บ่ได้ใส่หยังอีกเลยนะครับ ก็ถือว่าให้เข้าเจ้าอยู่แบบธรรมชาติเลยนะครับ เฮาก็มีอุปกรณ์จักหน่อยนะครับนี่ก็คือถุงมือนะครับใส่ safe เจ้าของนิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อกันบ่ให้บ่ให้อิหยังล่ะมือดำน้ำกับแมนบ่ให้คายมือกับแมน บ่ให้เกี่ยวบาดมือกับแมนนะครับแต่ว่าคันผู้เกี่ยวเรื่องแล้วมันก็บ่บาดดอกมือเนาะ อันนี้อุปกรณ์อีกอันนึงก็คือนี่ครับ อ่าหมวก อีโม่งกัน อ่าตัวครอบหน้าผ้าครอบหน้ากันกันคายกันแดดจักหน่อยนึงนะครับ นะครับเฮาก็สิ ใส่แบบนี้พี่น้อง นะครับเดี๋ยวเฮาสิไป พาพี่น้องไปเกี่ยวข้าวแล้วเด้อครับบาดนี้ ก็เกี่ยวเองครับพี่น้องเพราะว่าเฮาสิประหยัดต้นทุนในการเฮ็ดนาเนาะเพราะว่าเฮาคิดว่าต้นทุนในการเฮ็ดนามันสูงถ้าเฮาจ้างทุกอย่างบ่ไหวครับก็ซ้ำเฮาซื้อข้าวกินพี่น้อง แต่บางซั่นเฮาก็ไปซื้อข้าวกินซะเฮาบ่ต้องเฮ็ดบ่บ่เมื่อยแฮงเฮาพร้อมเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องประหยัดต้นทุน เดี๋ยวส่วนพี่น้องไปเกี่ยวข้าวนำกันครับมามาเบิ่ง อันเริ่มเกี่ยวเนี่ยแล้วเด้อครับพี่น้องเมื่อวานนี่ครับอันนี้คือฟอนข้าวที่เฮาเกี่ยวว่างว่างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิเป็น ว่างฟอนละฟอนละหกนะครับพี่น้องนี่อันหกกำนะครับ เฮาสำหรับนี่เฮาก็สิกู้เองนะครับว่างฟอนละหกกำ ห่วงเขา บ่พอปุ๋ยจักเทื่อพี่น้องเบิ่ง หญ้าก็มีแกมอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาเฮ็ดนาอินทรีย์ครับก็สิมีหญ้าแกมเฮาบ่ได้ใส่ยาใส่สารอิหยังเลย นะครับเฮาต้องการกินข้าวแซ่บๆนะครับข้าว อินทรีย์นะครับแล้วก็ เฮ็ดนาแบบประหยัดต้นทุนครับเฮาสิบ่เฮาสิลดต้นทุนแบบพยายามบ่จ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเฮาก็ มีแรงงานเฮาก็มาเกี่ยวเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่มีแรงงานครับ ตอนไถเฮาก็ไถเองครับตอนเกี่ยวเฮาก็ต้องเกี่ยวเองเพราะว่าคันแม่น ถ้าแม่นเฮาจ้างก็สิไร่ละเจ็ดร้อยครับพี่น้องจ้างเพิ่นเกี่ยวนะครับรถเกี่ยว เพราะฉะนั้นขับประมาณเฮาเกี่ยวเองนะครับก็สิได้มือละไร่ครับ ก็แสดงว่าเฮาสิเฮ็ด อ่าประหยัดต้นทุนไปมือละเจ็ดร้อยหรือ หรือเฮาก็สิได้เงินมือละเจ็ดร้อยครับเพราะว่าเฮาเฮาบ่ต้องจ่ายออกก็แสดงว่าเฮาได้เงินเข้า อ่านี่นะครับพี่น้องเอ้าเพราะว่าเฮา ยุคนี้ครับเศรษฐกิจบ่ดีประหยัดอันใดได้ก็ต้องประหยัดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเฮามาเกี่ยวข้าวนำกันครับพี่น้องครับถือว่า แดดกำลังส่องหน้าแล้วนะครับ